สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงชัญรักษ์ กิจชนวิวัฒน์นะคะ เป็นคุณหมอผิวหนังค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงปัญหาผมร่วงว่ามีสาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ ก็อธิบายง่ายๆคร่าวๆเลยอย่างแรกนะคะ ปัญหาของผมร่วงก็คือเกิดจากกรรมพันธุ์ ถ้าเกิดใครมีคุณพ่อคุณแม่หรือมีคุณปู่คุณย่าที่มีปัญหาเรื่องผมร่วงเนี่ยก็มีโอกาสที่เราเองเนี่ยจะมีปัญหาผมร่วงได้นะคะ อย่างที่2ก็ในเรื่องของความเครียด ใครที่มีเรื่องของความเครียดมาก ก็จะสังเกตว่าช่วงนั้นผมอาจจะร่วงมากเป็นพิเศษนะคะ ส่วนสาเหตุที่3เนี่ยก็เกิดมาจากอาหารการกิน การรับประทานอาหารที่ไม่ครบ ขาดแร่ธาตุบางตัวไปนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดสาเหตุของผมร่วงได้นั่นเองค่ะ ส่วนสาเหตุที่4นะคะก็คือเป็นเรื่องของพฤติกรรมนั่นเองค่ะ ใครที่ชอบทำผมดัดผมย้อมสีผม ก็มันก็จะเกิดการทำให้เส้นผมเนี่ยเขาอ่อนแอแล้วก็หลุดร่วงไปได้ง่ายนะคะ หมอก็เลยมีเคล็ดลับที่อยากจะมาแนะนำนั่นเอง เวลาที่เราเลือกผลิตภัณฑ์ในการดูแลเส้นผมเพื่อป้องกันปัญหาผมร่วงเนี่ยเราควรจะดูที่อะไรบ้างนะคะ ง่ายๆเลยอย่างแรกก็อยากให้เลือกผลิตภัณฑ์ในส่วนที่เป็นของผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก เพราะว่าคำว่าออร์แกนิกเนี่ยหลายๆคนก็ทราบอยู่แล้วว่า เขาทำมาจากธรรมชาติ ฉะนั้นพวกสารสังเคราะห์ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างน้อย ความปลอดภัยหรือการดูแลที่มันเข้าถึงได้ของเส้นผมเนี่ยมันก็จะมีได้มากกว่านะคะ ส่วนอย่างที่2เนี่ยก็อาจจะดูว่าผลิตภัณฑ์นั้นๆเนี่ยเขามีส่วนผสมของอะไรบ้าง หลักๆเลยพวก argan oil เราก็รู้อยู่แล้วว่า argan oil เนี่ยเขามีประโยชน์ในการทำให้ผมสุขภาพดีขึ้น แข็งแรงขึ้นนะคะ หรือว่าเป็นพวกสารสกัดอย่างพวกโสมก็ได้ค่ะ หรือว่าแก่นสนก็ได้ พวกนี้เขาก็จะเพิ่มความแข็งแรงทำให้เส้นผมเนี่ยหลุดร่วงได้ยากขึ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้ก็แนะนำทริคไปแล้วนะคะ ส่วนใครสนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็ลองเลือก แล้วก็ลองดูจากวิธีที่หมอแนะนำไปนะคะ แล้วก็สามารถนำไปใช้แล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับเส้นผมของคุณได้นั่นเองค่ะ